อันนี้174วันนี้เรามาซื้อทุเรียนนะครับ อันนี้ทุเรียนหมอนทองระยอง โอเค นี่ดูการผ่า
นี่กุมาร
วันนี้มีกุมารทองมาเรียกลูกค้าครับ ขายทุเรียน นี่ เรียกลูกค้าเลยนี่โอ้ลูกค้าอะไรเนี่ย
โอ้ เอ๊ะ
กุมารทองกุมารทองเรียกลูกค้ากุมารทอง แต่ว่ากุมารทองเหมือนจะโกรธแล้วกุมารทอง กุมารทองจะเหมือนกุมารทองจะโกรธแล้วเนี่ย
อาชีพ
กุมารทองต้องเรียกลูกค้าดิกุมารทองอ่ะ กุมารทองหน้าบูดแล้ว หน้าบูด กุมารทองงอนแล้วกุมารทอง นี่ทุเรียนหมอนทองระยองครับ อันนี้วันหนึ่งขายหมดไหมครับเนี่ย หมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ขายดีครับทุเรียนตอนนี้ เพื่อเศรษฐกิจ ขายดีมาก มาเท่าไหร่ก็ขายหมดครับ ทุเรียนอันนี้กิโลละ160 บาท ดูการปอกทุเรียนครับ วิธีการปอก นี่กี่ลูกครับเนื้อเน้นๆ โอ้โหสวยสวยครับสวย นี่ ทุเรียน สวยงาม สวยครับแกะนี่โอ้โหสวยครับสวย น่ากินมากน่ากินมาก ทุเรียน สวยงามครับ
โอ้ยปลิวไปนู่นแล้วนะแม่
อร่อยไม่อร่อยต้องถามกุมารทองครับกุมารทองอร่อยไหมการันตีไหม อร่อยไหม ต้องถามกุมารทองก่อน นี่ เม็ดที่สองครับ เม็ดที่สองสวย นี่มาแล้วครับนี่สวยๆเลย นี่อร่อยไม่อร่อยต้องถามกุมารทองกุมารทองอร่อยไหม การันตีทุเรียนหน่อย <laughs> กุมารทองไม่ตอบเลยกุมารทอง